ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเก้านะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ ในหนึ่งวันเนี่ย อัปเดตล่าสุดกันนะครับ ในหนึ่งวันนะครับทำอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เวลาตีห้าสี่สิบนาทีนะครับตีห้าสี่สิบแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่โรงเรียนกันนะ เพื่อไปเอารถตู้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปรับเด็กๆนักเรียนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าหนึ่งวันทำอะไรกันนะครับ หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับอ่ะเรากำลังจะเดินทางกันไปแล้ว เดี๋ยวเราวันนี้เราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปเออนะครับ แล้วก็ไม่ขับรถยนต์นะครับ ถามทำไมไม่ขับก็มันเร็ว <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์มันเร็วมากนะครับ รถเมืองจันทร์เนี่ยติดมากเลยนะครับอ่ะโอเค เดินทางก่อนนะครับ
They tell me
ครับโอเคครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็ขับรถนะครับมาถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปเอารถตู้นั่นเองนะครับนี่เราจะได้ไปนะครับรับเด็กๆนักเรียนกันนะครับ
never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me.
ครับก่อนที่เราจะไปรับเด็กๆเนี่ยนะครับ เราก็ต้องลงเวลาทำงานก่อนนะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับเป็นเล่มทำงานนั่นเองนะครับนะครับ ลงเวลาทำงานกันดีกว่าครับ
Morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that.
ครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็กำลังที่จะเดินทางนะครับ เดินทางไปรับคุณครูรถของเรานะครูรถก็คือครูเจนนั่นเองนะครับอ่าจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะไปรับเด็กๆกันนะครับ เด็กๆก็มีประมาณ ยี่สิบ กว่าคนนะครับอ่าเราก็ต้องเดินทางไปเรื่อยๆนะครับในระหว่างนี้เนี่ยนะครับเราก็พูดคุยกัน <laughs> นะครับที่บอกนะครับวันนี้เนี่ยในหนึ่งวันนะครับเรามาดูกันว่าวันนี้จะทำอะไรกันบ้างนะครับหลังจากที่เมื่อเช้าเนี่ยนะครับตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับตื่นตีห้าอาบน้ำนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็เดินทางนะครับมาที่โรงเรียนนะครับ มาเอารถตู้นั่นเองนะครับ ไปรับเด็กๆนะครับ สายนี้คือสาย ท่าช้างนั่นเองนะครับสายท่าช้างก็จะรับเด็กๆวนๆอยู่ในในเมืองท่าช้างนี่ก็จะถึงโรงเรียนสักประมาณ อ่าเจ็ดโมง เจ็ดโมงสี่สิบประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราเจอใครนะครับเจอเด็กๆเจอคุณครูเจอใครก็เดี๋ยวเราก็ทักทายกันนะครับก็อยู่ด้วยกันยาวๆนะครับในในในวันนี้นะครับโอเคนะครับขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ ครับตอนนี้เนี่ยนะครับก็เดินทางมาแล้วนะครับกำลังมารับคุณครูรถก็คือคุณครูเจนนั่นเองนะครับ อ่าจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารับเสร็จแล้วก็จะไปเซเว่นกันต่อ <laughs> นะครับเพื่อจะได้มีกาแฟในการกินนี่เนี่ยได้แก้วมาแล้วนะครับ นะครับนี่ครูเจนมา ครูเจนสวัสดีครับถ่าย vlog อยู่ครับ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ที่เห็นว่าเป็นเสื้อสีฟ้านะครับก็คือวันพุธนะครับ นะครับในกล้องอาจจะเป็นสีฟ้ามาก นะครับจริงๆมันคือเป็นสีน่าจะเขียวแหละนะครับเขียวมิ้นท์นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเดี๋ยวถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ มานี่ครับอันนี้มารับคนต่อไปครับสวัสดีครับเฉินตูครับ ตอนนี้อยู่ใน vlog ครูเก้าครับ ครับ <laughs> อยู่ใน vlog ไง vlog รู้จัก vlog ไหม vlog ในหนึ่งวันทำอะไรบ้าง ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปต่อนะครับนี่ต้นหอมอยู่ตรงนี้ได้ตรงนี้นะครับ ครับหลังจากที่เราเนี่ยนะครับ รถมาแล้วนะครับก็ถึงโรงเรียนแล้วนะครับเรามากินข้าวกันนี่นะครับ จะมีผัดผักนะครับแล้วก็มีหมูผัดพริก นะครับนี่โอเคก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็กินข้าวเสร็จแล้วนี่ครับมาอยู่ห้องนี้นี่นะครับครูยาครูตั้มครูเคียร์นั่นเองนะครับวันนี้เราใส่เสื้อไหมครับเสื้อสีเสื้อสีฟ้า
เฮ้ย ไม่เหมือนไม่เหมือนอยู่คนนึงเห็นไหมไม่เหมือนอยู่คน
ใช่ไม่เหมือนอยู่คนเดียวนะครับเนี่ย
สีฟ้าที่ไหนครูก้าวสีเขียววันนี้วันพุธ
อ้าวครูยาดูอาดูในกล้องนี่
ไม่ครูก้าวตาบอดสีค่ะ
ฟ้า ชัดเลย อ๋อเหรอครับ
ครูก้าวตาบอดสี
อ๋อครับโอเคครับ
คนหล่อมักจะเป็นอย่างนี้แหละ
เกี่ยวน้ำทะเล <laughs> โอเค
ใส่แล้วดูดีเห็นไหมใส่แล้วดูสีสวยมาก
อ๋อใช่ครับครูยาก็ขายของนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ขายของปกติค่ะ
เดี๋ยวให้นี่มีอะไรบ้างนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเห็นไหมน้องมาโรงเรียนเห็นไหมคะ เห็นไหมลูกค้าของเรากำลังมาซื้อของเห็นไหมคะ
ครับซื้ออะไรครับวันนี้ครับ
เก้าบาทลูกซื้ออะไรคะบอก
ซื้ออะไรครับ อ๋อไม้บรรทัดนะครับไม้บรรทัด อ่าครูยาก็ทอนเงินปกติ
เก้า ครูเก้าขา
อันนี้เป็น vlog ครับ vlog ตอนเช้า vlog vlog ทั้งวันในหนึ่งวันเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างครับครูยา
ในหนึ่งวันเราทำอะไรกันบ้าง
ครูครูยาทำอะไรบ้างครับครูยาต้องตื่นกี่โมงครับเนี่ยในวันหนึ่ง
ใน อ๋อครูยาตื่นตั้งแต่ตีตีสี่ครึ่งค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็จัดการ ตัวเอง จัดการตัวเองในที่นี้ก็คือเตรียมความพร้อมในการจะต้องมาทำงาน
ครับ
เช่นคือ ต้องทำธุระส่วนตัวของตัวเองเสร็จแล้วคือต้องทานข้าวเพราะก่อนมาโรงเรียนตอนเช้าจะทานข้าวทุกวัน
อืม มื้อมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ
มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมากร่างกายต้องการสารอาหารมาก
เออครับ
ฉะนั้นไม่ควรจะ งดข้าวมื้อเช้านะคะควรจะทานทุกวัน
ครับ
อ่าแล้วก็แต่งตัวพร้อมจะขึ้นรถประจำของโรงเรียนเพื่อรับนักเรียน
ครับแล้วก็
เพราะว่ารถรถประจำจะมาถึงหน้าบ้านก่อนหกโมงเช้า
อืมครับ
แล้วก็จะไปรับน้องคนแรกประมาณหกโมงค่ะ
ครับนี่นะครับก็
แล้วก็มาถึงโรงเรียนก็จะเปิดร้านค้าของโรงเรียนเพื่อ
ครับนี่ร้านค้าของโรงเรียนนะโดยครูยาเป็นคนบริหารบริหารการขาย
จ้า <laughs> แล้วก็จะจัด
<laughs> ครับ
ขายอุปกรณ์ต่างๆให้นักเรียน
นี่ครับมีของขายมากมายนะฮะเยอะแยะมากมาย นะครับอ้าวมีลูกค้ามาอีกหนึ่งคนซื้ออะไรครับ
ที่เขาซื้อกันนะคะ
ที่เขาซื้อกันครับเขาซื้ออะไรกันครับ
เราซื้ออะไรแล้วลูก
เราแล้วก็มี
กบเหลานี่ครับ
อ๋ออีกแบบนึง
นี่ นะกบเหลาอีกแบบหนึ่งนะครับเรามีกบเหลาอีกแบบหนึ่งเป็นกบเหลาพิเศษสวัสดีครับ
อันนี้ครูขาวมาแล้วค่ะ
อ่าครูขาวมาแล้วครับ
ครูขาวยิ้มหวานค่ะ
<laughs> นี่ก็เป็นช่วงช่วงเช้านะครับก็ปล่อยให้ครูยาอ่าขายของต่อไปนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นไปสอนนะวันนี้มีสอนหลายคาบแล้วก็มีสอนแทนด้วยนะครับโอเคครับ
แบบไหนลูกไหน
อ่าครับตอนนี้เนี่ยนะครับก็สอนคาบแรกเรียบร้อยแล้วนะครับก็มานะครับช่วยคุณครูเจ้นสอนนะมาช่วยกันนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นชั้นอนุบาลนะห้อง ไอ อี พี พี นั่นเองนะครับ สอนเกี่ยวกับเรื่องการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับนี่ อ่านะครับ โอเคครับครูแจ้ครับเป็นไงครับวันนี้
สนุกดี
วันนี้อยู่กับ vlog vlog ของครูก้าวในหนึ่งวันว่าทำอะไรกันบ้าง
อ๋อ ครับผม
ครับวันนี้
วันนี้นะครับพาเด็กๆอนุบาลมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับก็สนุกดีครับ
โอเคครับก็จะครอบข้ามคอมพิวเตอร์นั่นเองเนาะ
ครับผม
นะครับเราจะไม่กวนครูแจ้แล้วนะครับก็ให้ครูแจ้เขาดูแลเด็กๆไปแล้วกันนะอีกครูนึงเนี่ยนู่นวุ่นอยู่
ครับ
นะครับคุณครูสองนั่นเองนะครับก็ปล่อยให้เขา นะครับ
ใช่ครับ
ปล่อยเขาแล้วสอนเด็กๆไปเราจะไม่กวนกันเนาะ
ครับผม
ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับเดี๋ยวคาบสามเนี่ยก็จะมีสอนอีกหนึ่งวิชานั่นเองนะครับเป็นวิชาคอมพิวเตอร์ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับโอเคไปกันต่อ ครับโอเคครับตอนนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เราสอนเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นรถโรงเรียนนะครับ โอเคอ่ะเชิญโตเป็นไงครับ ตอนเย็นวันนี้เข้ากล้องหน่อยกินไอติมอร่อยไหม อร่อยไหมอ่ะพูดอะไรกับกล้องเลยครับ <laughs> โอเคนะครับมีข้างบนอีกนะครับ นะโอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะไปส่งเด็กๆกันนะครับแล้วก็แล้วก็อะไรอีกนะอะไรอีกนะน้ำ
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้เหรอ แล้วก็ส่งแล้วก็กลับบ้านนะครับโอเคนะครับครับ เป็นไงบ้างครับตอนนี้อยู่ในช่อง YouTube ครูเก้าครับ เป็นไงครับได้กลับบ้านแล้วดีใจไหม ดีใจเหรออ๋อดีใจเป็นไงครับน้ำจะกลับบ้านแล้ว เกลครับเป็นไงครับจะกลับบ้านแล้วดีใจไหมครับ โอ้ดีใจมากเลยนะครับ ส่วนข้างหลังนี่เขาก็กำลังอ่ากินอะไรอยู่ครับ
ไม่กินลูกชิ้นสาหร่ายอยู่ค่ะ
อืมอะไรอร่อยไหมครับ
สาหร่ายครับสาหร่ายของอร่อยของใหม่ครับ
ของใหม่แล้วครับโอเคครับ
เอามา
อ่าตอนนี้จะแย่งกันกินแล้วครับ
ครับแยกแล้วกู
อ่าเดี๋ยวกินโชว์หน่อยครับ เอา
เอาขอบคุณ
บอกว่าม้วนได้ม้วนได้ยังไงมัน
ไป
อ่าไหนครับ
หักอ่ะ
อะไรเอากินโชว์ครับ
อ้าวไอ้เบอร์เบอร์ไปหมดเลยเหรอไม่ดิไอ้น้อง
ครับอยู่ใน vlog ของครูก้าวครับ
โอ้ my
ฝากอะไรถึงคนดูหน่อยไหมครับ
โอ้ my god เป็นไปไม่ได้ได้โปรโมทฟรีแล้ว
ครับ
ขอ ติดตามช่องแม็กไซดีด้วย
ครับ โอเคครับ
เย่ได้ได้โปรโมทฟรีไม่ต้องเสียเงิน
เก็บตังค์ครับห้าร้อยครับ อ่าครับโอเคครับและตอนนี้นะครับก็ส่งเด็กนักเรียนครบหมดแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ประมาณอ่าห้าโมงครึ่งนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับที่โรงเรียนนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านเองนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งวันนะครับถามว่าทำอะไรบ้างวันนี้ก็ทำหลายอย่างเนาะตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็คือขับรถรับส่งเด็กๆนักเรียนนะครับแล้วก็ไปสอนนะครับ แล้วก็ส่งเด็กนั่นเองครับก็ประมาณนี้นะครับในหนึ่งวันเนี่ยนะครับ ก็ถามว่าทำอะไรก็ทำอะไรหลายๆอย่างเนาะนะครับก็ ทำทุกอย่าง นะครับอ่าก็ทำอะไรได้หลายๆอย่างนั่นเอง นะครับก็ประมาณนี้นะหากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับคลิปใหม่เรามานะครับทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกานั่นเองนะครับยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับก็อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับก็จะมีคลิปอะไรหลากหลายนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ การศึกษาอะไรเพิ่มมากขึ้นนะเกี่ยวกับคลิปที่มีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะนะครับก็สลับกันไปปนๆกันไปนั่นเองนะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปแล้วนะครับไปนะครับบ๊ายบาย